สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นของวันที่ สิบห้า เดือนพฤษภานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็พามาชมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นหน้ามิกนะครับ หรือพูดง่ายๆภาษาบ้านเราก็เป็นหน้าลายนะครับ พูดง่ายๆเป็นหน้าลายนะครับ เป็นอ่า เอ็น พี อี นะครับ เป็น รุ่นนะครับ อ่า เอ็ม เอฟ ซี นะครับ เอ็ม เอฟ ซี หกร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็น หกร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้จะพิเศษนะครับ คืออ่าจะมีเฟสนะครับ จะเป็นเฟส นะครับ จะเป็นเฟสนะครับ ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สี่ ไมค์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ใช้งานปกตินะครับ ซี ดี กับอ่าพวกอ่า ซี ดี กับพวกนี้นะครับ สองช่องเลย จะเป็นพวกอ่าโทรศัพท์เราเสียบนะครับ อันนี้สัญญาณเมนใหญ่นะครับ เบสกลางแหลม อันนี้พวกเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์บนนะครับ สาม ยู นะครับ สาม ยู สาม ยู ลุกประมาณ สิบเจ็ด นะครับ ไม่ สิบเจ็ด ก็ สิบเก้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ เครื่องยังสวยนะครับ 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 สภาพยังสวยนะครับเนี่ยครับ พวกหูพวกอะไรแทบไม่มีรอยนะครับ จะมีสเปรย์สีสีเขียวไว้นะครับ mark เป็นของใครของมันนะครับเนี่ยเจ้าของเขา mark ไว้นะครับ กลัวลืมนะครับ เนี่ยหูนะครับ เก็บนะครับ เก็บเก็บ สวยๆนะครับ เก่าเก็บนะครับ เก่าเก็บนะครับ สวยงามมากนะครับ สายไฟก็สายไฟเดิมนะครับพัดลมระบายความร้อนหนึ่งตัวนะครับ ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้ก็ จะมีตัวนี้ต่อฮอนได้นะครับ อันนี้ต่อฮอนนะครับ ตัวล่างเป็นกลางแหลมก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ เสียงดีนะครับ เสียงดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นเฟสนะครับ แจ้งลูกค้าก่อนนะครับ จะเป็นเฟสนะครับ ครับ ข้างในจะเป็นเฟสนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เห็นไหมเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอ อนุญาตปิดเครื่องก่อนนะครับ นี่ครับ จะเป็นเฟสนะครับนี่ อ่าจะเป็นเฟสนะครับ สิบ เอ็น นะครับ สิบ พี ยี่สิบ เอ็น นะครับ สิบ พี นะครับ เฟสนะครับ เฟสนะครับ ของอ่า เอ็น พี อี นะครับ ตัวแรงนะครับ ตัวแรงนะครับ หกร้อยวัตต์แท้นะครับ ค่าละสามร้อยนะครับ ก็ไม่เชิงว่าค่านะครับ รวมกันเป็นหกร้อยนะครับ เพราะมันเป็นโมโนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขายในราคาอยู่ที่นะครับ เอา อ่า หกร้อยวัตต์นะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับมือหนึ่งนะครับเอาแค่อ่าห้าพันบาทพอนะครับเอาเกือบครึ่งราคานะครับเลยราคาครึ่งนะครับ เอาห้าพันบาทพอนะครับใครที่กำลังมองหานะครับเอาแค่ห้าพันบาทพอนะครับลูกค้าไปใช้งานหรือทางวัดวาอารามนะครับ อ่าหรือจะเป็นทาง หรือจะเป็นวัดทางวาอารามนะครับได้หมดนะครับ ส่งให้ได้นะครับ นะครับเอาห้าพันบาทพอนะครับ ห้าพันบาทนะครับหกร้อยวัตต์นะครับโคตรคุ้มนะครับโคตรคุ้มนะครับเอาห้าพันบาทนะครับใครที่กำลังมองหานะครับเสียบสายโทรศัพท์นะครับหรือซีดีนะครับสองช่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนนะครับเมนก็คือ อ่าสัญญาณรวมนะครับนี่ครับเบสกลางแหลมนะครับปรับได้นะครับเราปรับตัวนี้ไม่พอแล้วมาปรับตัวนี้ต่อได้นะครับ ก็ช่องไมค์แล้วก็สี่ไมค์นะครับ ตามวัดวาอารามได้หมดนะครับเอาอ่าห้าพันบาทพอนะครับห้าพันบาทนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ เบอร์นี้นะครับศูนย์แปดสามนะครับข้างบนเฟซผมนะครับข้างล่างเบอร์โทรนะครับส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับใกล้ๆเข้ามาชมได้นะครับ อยู่ปทุมธานีนะคลองสามคลองหลวงพิมพ์พิกัดมาได้เลยนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆนะครับ นะครับ อันนี้นะครับเร่งประมาณเลขสามเองนะครับ เบสผมก็เอาไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้เกณฑ์นะครับเนี่ย เกณฑ์มลุ่มนะครับอันนี้เกณฑ์เข้านะครับนะครับนิดเดียวนะครับ นะครับ ไฟแทบไม่ขึ้นนะครับนะครับ ต่อแค่ข้างเดียวนะครับ นะครับปรับได้ปกตินะครับ นะครับ อันนี้เสียงกลางนะครับนี่ครับ อันนี้ไฮนะครับ นะครับ นะครับ นะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เม็ดเดียวนะครับ ครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เอาแค่ ห้าพัน บาทนะครับ หกร้อย วัตต์นะครับผม นะครับชัดๆนะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ สภาพโคตรสวยนะครับเลี่ยมๆนะครับ นะครับ เอาแค่ ห้าพัน บาทนะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ เช็คเครดิตก็โอนได้นะครับ ทางร้านมีตัวตนแน่นอนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ